ไปดู งบ CPALL หน่อยไหม
อืม
เมื่อสักครู่ที่บอกว่าการ downgrade ของ Credit Suisse อาจจะเป็นปัจจัยหลักนะฮะ
ครับ
ที่ทำให้ราคาหุ้นของ CPALL ปรับลดลงในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็ขออนุญาตแก้ไขเล็กน้อย
ครับ อือฮึ
เป็นหนึ่งในปัจจัยหลัก
หนึ่งในปัจจัยหลักใช่ไหม
นะแต่เป็นผลสืบเนื่องมาจากงบของ
ครับ
CPALL
อืม
ที่แจ้งออกมาเช้าวันนี้ถูกไหม
ใช่นะครับเพราะงบของ CPALL นะครับที่แจ้งออกมาว่าล่าสุดนะครับก็คือว่า ปี 2015 นะครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 13,270 กว่าล้านบาทนะครับก็ถือว่าเติบโตแค่ 2.2% นะครับเมื่อเทียบกับปี 2564 ที่ผ่านมาที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 13,000 ล้านบาทถ้วนๆนะครับแต่ไฮไลท์ แต่งบปีเนี่ยโตแค่ 2% ไม่พอแต่ไฮไลท์มันอยู่ที่งบไตรมาส 4 ครับคุณบาฮะเพราะไตรมาส 4 เนี่ย CPALL เนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 3,138 ล้านบาท ลดลงนะครับ 53% นะครับเมื่อเทียบกับ งวดเดียวกันของปีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ลดลง 14% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ที่ผ่านมาไอ้ตรงนี้หรือเปล่า
อืม
ที่ดูแล้วเอ๊ะทำไมไตรมาส 4 ทั้งที่สถานการณ์ต่างๆมันดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดบ้านเปิดเมืองไตรมาส
ครับ
4 เริ่มกลับมาแล้วนะ การจับจ่ายใช้สอยไตรมาส 4 เริ่มดีขึ้นแต่กำไรไตรมาส 4 หดหายลงไปนะฮะถ้าเทียบกับปี 2564 นะหายไป 53% อย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยตรงนี้ฮะมันก็เลยเป็นที่มาว่างบรวมเนี่ยมันโตแค่ 2% นั่นเองสำหรับ CPALL นะครับ
แล้วทีนี้ถ้าพูดถึงงบปี 65 เนี่ยมันอาจจะเป็น
อือฮึ
ก็เป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นในช่วงปีนะฮะแต่ถ้าเราไปมองภาพกว้างคือความสามารถในการทำกำไรของ
ครับ
CPALL
อืมอืมอืม
นะฮะโดยวัดจากอัตรากำไร
ครับ
สุทธิตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
นะฮะสิ่งที่ดูแล้วค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนั่นคือการถดถอย
ครับ
ลงของอัตรากำไรคือตัวของ margin มันหดแคบลงทุกปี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 ถูกไหม
อืม ใช่ใช่นะครับก็ตั้งแต่ปี 2561อะเอาง่ายๆตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วกัน
อืม
ตอนนั้นเนี่ยอัตรากำไรสุทธิ 4% นะ
อืม
4% นะ สำหรับตัวของ CPALL นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมานะครับ ปี 62 63 64 65เนี่ยดูมันอย่างที่คุณวาพูดถึงนะมันเหมือนลงบันไดลงมาเรื่อยๆไง
อืม
ถดถอยลงมาต่อเนื่องนั่นเองนะฮะเนี่ยฮะปี 62 3.97%
อืม
นะฮะอันนี้ลดลงมาจาก 4.01 นะฮะเท่านั้นไม่พอฮะปี 63 ลดลงมาเหลือแค่ 3.02% ยังไม่พอฮะปี
ครับ
64 ลดลงมาเหลือแค่ 2.05% อันนี้ลดไปเกือบๆ 1% นะ
อืม
แล้วก็มาล่าสุดนะฮะงบปี 2065 สดๆร้อนๆอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 1.9%
อืม
หายไปเรื่อยๆนะลดถอยมา
ก็เป็น step ขั้นบันไดเลย
<laughs> ขั้นบันไดเลย
แต่นี่เป็นกระไดขาลงนะ
กระไดขาลง
ไม่ใช่กระไดขาขึ้น
ใช่ใช่ <laughs>
<laughs> จาก 4% ละครับคุณสุภชัยฮะมาเหลือล่าสุดเลยคือ
นะ ครับ
1.9% ก็นี่แหละครับสาเหตุหลักของ
อืม
การ downgrade ในครั้งนี้ด้วย
ครับ
ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะฮะรอให้แรงขายสะเด็ดน้ำ